สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับโลกโลจิสติกส์รายวัน ครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการพูดคุยกัน ในเรื่องของเศรษฐกิจ การขนส่ง การค้าระหว่างประเทศต่างๆนะครับ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้า สินค้ากับ ประเทศมหาอำนาจของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็เป็นดัชนีชี้วัดได้อย่างหนึ่งนะครับว่าปี 2569 พุทธศักราช 2569 ข้างหน้านี้ จะเศรษฐกิจจะ ดีขึ้นหรือจะแย่ลงอย่างไรนะฮะก็ จะตามข้อมูลข่าวสารที่ว่านี้เนี่ยอาจจะเป็น ดัชนีชี้วัดได้อย่างหนึ่งนะฮะ ก็ วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการนำเข้า ของประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ ผู้นำเข้าค้าปลีกเนี่ยคาดการณ์ว่าการนำเข้า ตู้คอนเทนเนอร์จะตกค้างในปี 2569 หรือปี 2026 นะฮะ จะมีการตกค้างตู้อยู่เป็นจำนวนมาก จากความไม่แน่นอนนะครับ ของนโยบายที่ยังคงดำเนินอยู่ และภาษีศุลกากรที่เพิ่มขึ้นสูงขึ้น คาดการณ์ว่าจะทำให้ความต้องการสินค้านำเข้าของสหรัฐอเมริกา ลดลงอย่างมาก และคาดการณ์ว่าจะยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปี 2569 ท่าเรือคอนเทนเนอร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยประสบปัญหากับปริมาณการนำเข้าสินค้าที่ลดลง เมื่อเทียบกันกับปีก่อนหน้า โดยการคาดการณ์ มีการบ่งชี้ว่าความต้องการสินค้าที่ลดลงนี้จะยังคงอยู่ต่อเนื่องไปจนถึงครึ่งปีแรกของปีหน้าเลย ส่งผลให้อัตราค่าระวางเรือลดลงด้วย ค้าปลีก ผู้ค้าปลีกได้ดำเนินการกักตุนสินค้าล่วงหน้าเพื่อลดผลกระทบจากภาษีศุลกากร และ การประท้วงของท่าเรือที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้การนำเข้าชะลอตัวลง ในปัจจุบัน แม้ว่าคาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลค้าปลีก ที่ทำสถิติสูงสุดก็ตาม ต้อนรับปีใหม่ เช่นปีเก่ากลุ่มธุรกิจค้าปลีกชั้นนำ คาดการณ์ว่าผลกระทบจากภาษีศุลกากรที่เพิ่มขึ้น จะฉุดรั้งความต้องการนำเข้าสินค้าขณะที่ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นจากนโยบายยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปี 2069 จากข้อมูล Global Port Tracking ของสหพันธ์ค้าปลีกแห่งชาติ National Retail Federation ระบุว่าปริมาณสินค้านำเข้าผ่านท่าเรือคอนเทนเนอร์ที่มีการใช้งานมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา ลดลงอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ปริมาณสินค้ารวมอยู่ที่ 2.07 ล้านหน่วย เทียบเท่ากับ 20 ฟุตนะ ในเดือนตุลาคม ลดลง 1.8% จากเดือนกันยา และลดลง 7.9% เมื่อเทียบกันกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ปริมาณสินค้าที่ยังคงไม่ได้รายงาน ในเดือนพฤศจิกายนคาดการไว้ว่าที่ 1.91 ล้าน ทิวส์นะครับลดลง 11.6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ขณะที่การคาดการไว้ที่ 1.86 ล้าน TU ลดลง 12.7% ซึ่งจะทำให้เดือนพฤศจิกายนและธันวาคม เป็นเดือนที่ปริมาณการสินค้าลดลงมากที่สุดของปี รองจากเดือนกรกฎาคมที่ปริมาณสินค้าสูงสุดที่ 2.39 ล้าน TU นอกจากนี้เดือนธันวาคม ยังเป็นเดือนที่มีปริมาณสินค้าลดลงมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2566 ที่มีปริมาณสินค้า 1.83 ล้าน TU ข้อมูลปัจจุบัน ไม่รวมท่าเรือ ชาร์ลสตัน รัฐเซาท์แคโรไลนาแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม จะเป็นเดือนที่มีปริมาณสินค้านำเข้าต่ำแต่ปริมาณสินค้าที่ลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั้นเป็นผลมาจากปริมาณสินค้านำเข้าที่เพิ่มขึ้นในปี 2567 เนื่องจากผู้นำเข้าได้กักตุนสินค้าไว้ก่อน การประท้วงของท่าเรือปริมาณสินค้าในปัจจุบันได้รับผลกระทบทวีคูณเนื่องจาก ผู้ค้าปลีก นำเข้าสินค้าเร็วกว่าปกติเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากร ร้านค้าต่างๆเตรียมพร้อมสำหรับเทศกาลวันหยุด ที่ทำลายสถิติแต่ยังคงมีความไม่แน่นอนอย่างมากเกี่ยวกับสิ่ง ที่จะเกิดขึ้นในปี 2569 เกี่ยวกับนโยบายการค้า ของ ดังโจนาธานโกล รองประธานฝ่ายห่วงโซ่อุปทานและนโยบายศุลกากรของ NRF กล่าวในแถลงการสหรัฐ กล่าวในแถลงการรัฐบาลทรัมป์ได้ลดภาษีนำเข้า บางรายการ ในการรณรงค์ที่วุ่นวาย ซึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีนี้โดยล่าสุดลดภาษีนำเข้าสินค้าอาหาร บางรายการเนื่องจากราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่สูงขึ้นกลายเป็นประเด็น หน้าหนึ่งขณะเดียวกันศาลฎีกาได้พิจารณาข้อโต้แย้งที่ท้าทายความถูกต้อง ตามกฎหมายของการจัดเก็บภาษีภายใต้พระราชบัญญัติอำนาจทางเศรษฐกิจฉุกเฉิน ระหว่างประเทศ ยังไม่มีกำหนดเส้นตายสำหรับการตัดสิน ใจในครั้งนี้แต่หากภาษีนำเข้าถูกระงับ คาดว่ารัฐบาลจะพยายามนำเข้า ดังกล่าวกลับมาใช้ภาษีภายใต้หน่วยงานการค้าอื่นๆผลกระทบจากภาษีนำเข้าไม่น่าจะสิ้นสุดลงในเร็วๆนี้ เราเห็น ผลของภาษีศุลกากรต่อความต้องการขนส่ง สินค้าที่อ่อนตัวลงตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 ของปีนี้และอาจรวมถึงครึ่งปีหน้าด้วย ผู้บริหารพอร์ต กล่าวอัตราการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์กำลังลดลง แล้วในทั้งสองฝั่งทะเลเนื่องจากความต้องการพื้นที่ปัจจุบันสินค้าจากทั้งเอเชียและยุโรปลดลง กลุ่มการค้านี้คาดการณ์ว่าจะเป็นครั้งแรกว่ายอดขาย TEU แต่ต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน 10.3% ปริมาณการขนส่งในเดือนกุมภาอยู่ที่ 1.86 ล้าน TEU ลดลง 8.5% เดือนมีนาอยู่ที่ 1.79 ล้าน TEU ลดลง 16.8% และเดือนเมษาอยู่ที่ 1.97 ล้าน TEU ลดลง 10.9% ก็ครับ ลดลงทุกขาเลยครับก็ในปีหน้าเนี่ย การนำเข้าที่ลดลงนี้เนี่ยก็เป็นดัชนีชี้วัดตัวหนึ่งนะครับว่าเศรษฐกิจในปีถัดไปหรือปีหน้า ก็น่าเป็นห่วงครับ ก็ฝากไว้ให้ นักธุรกิจผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยต้องเตรียมปรับตัว เดี๋ยวนี้โลกหมุนเร็วครับ หมุนเร็วกว่าที่เราคิดเยอะมีการเปลี่ยนแปลง แบบ ที่เราไม่ได้ตั้งตัวเลยนะยังไงแล้วก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ